ตัวรีบเหรอ ถ้าไลฟ์สดอยู่
ตอนนี้เครื่องค้างหนักมากทุกคน รูด64รูด64ฟัน6นะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะใครจะเข้ากลุ่ม VIP ด่วนเลย ใครจะเข้าด่วนเลยจ้า ด่วนเลยจ้าด่วนเลยจ้า ใครจะเข้าด่วนเลยจ้าพี่ๆแม่ๆจ๋าลิงก์ด้านล่างตรงนี้ ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นะคะ อ่ะโอเควันนี้ฮานอยเจใครเป็นสายรูดวิ่งนะพิมพ์คำว่า64มาค่ะ เจให้รูดวิ่ง64ฟัน6นะคะ เดี๋ยวเจลงแนวทางให้วันนี้ใครอยากได้แนวทางของเจวันนี้กดลิงก์ไทยไม่เข้ามากี่งวดแล้ว4งวดค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ตักกี้คือเจ๊ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเจ๊ก็หลุดบ่อยค่ะแล้วก็มาแตก3ตัว3งวดติด เจ๊ไม่ได้เก่งรัฐบาลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะเจ๊เพิ่งมาเข้า คือมันฟลุกอะค่ะคุณพี่เจ๊จะบอกให้อันนี้พูดตรงๆค่ะเจ๊ไม่ได้ถ้าเจ๊เป็นคนแม่นเจ๊ก็บอกแม่นเจ๊ไม่แม่นก็เจ๊ก็บอกไม่แม่นค่ะ เจ๊ไม่ใช่ว่าเจ๊ให้รัฐบาลมาปีนึงเข้าทั้งปีเลยไม่ใช่นะคะ เจ๊ก็หลุดรัฐบาลก็หลุดหลายงวดอยู่แล้วก็มาแตก3ตัว3งวดติดค่ะ แล้วนั้นก็คือก็เริ่มมีคนรู้จักจากการแตก3ตัว3งวดติด นะคะหลังจากนั้นก็คือก็ไม่เข้า ก็บอกอยู่ว่า มันดวงคนเรามันจะมาก็มาค่ะ แต่เจ๊ก็พูดตรงๆนะว่า3งวดติดที่เจ๊ให้เข้าที่เจ๊ได้ก็เยอะอยู่ เจ๊ก็ถูกเยอะอยู่ค่ะก็ เยอะอยู่อะค่ะก็ ตั้งตัวได้อะนะคะกับ3ตัว3งวดติดคิดดูดิคนให้อ่ะ เจทุกคนคิดว่าเจจะไม่เล่นหรอ เจก็ต้องเล่นนะคะ เจเล่นเหมือนกันนะคะเจก็ได้อยู่ก็ถือว่า ก็ปลดหนี้ได้อะค่ะเจก็ปลดหนี้ได้เลยนะคะกับ3ตัว3งวดติด ก็พูดตรงว่าเป็นล้านอยู่นะคะพูดตรงว่าเป็นล้าน นะคะอันนี้คือพูดตรง3งวดนะไม่ใช่ว่างวดเดียวนะคะ3งวดติดนะคะก็ใช้หนี้ได้เลยนะคะเจ๊ก็พูดตรงว่าเจ๊ปลดหนี้ได้เลย ก็ถือว่า ก็ปลดหนี้ได้นะคะ แล้วก็คิดว่าเจ๊ก็ไม่ได้เล่นต่อเพราะคิดว่า มันน่าจะไม่มานะคะคนเรามันก็ต้องมีเซนส์ นะคะว่าใครจะมาถูก3ตัวเป็น 4-5 งวดติดที่เจ๊ให้3งวดติดมันก็เกินพอแล้ว นะคะ โอเคค่ะ อ่ะทุกคนจ๋าสู้ๆค่ะเจ๊หนูเคยถูก750ตรงๆกับเจ๊300คูณ300เอาตรงๆนะ อ่ะทุกคนค่ะอันนี้คือห้องแนวทางฟรีห้องแนวทางฟรีอยู่ตรงนี้นะคะใครเข้าทันคือทันใครทันคือทันนะ ใครทันคือทันเลยใครทันคือทันเลยค่ะแต่ตัวฟันเท่าทุกงวดใช่ค่ะตัวเองตัวฟันเจเข้าทุกงวดมันก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าใครเล่นหรือไม่เล่นถ้าคนเล่นตัวฟันเจก็เข้าค่ะถ้าคนไม่เล่นตัวฟันเจ ก็ไม่เข้าค่ะ ใช่ตัวฟันเจอ่ะก็เข้ารัฐบาลหลายงวดอยู่ นะคะมันก็ขึ้นอยู่ว่าใครเล่นไหมใครไม่เล่นค่ะมันขึ้นอยู่กับ แต่ละคนเพราะบางคนเขาคาดหวัง3ตัวไงพอ3ตัวไม่เข้าก็แปลว่าหลุดแล้วนะคะพอ3ตัวไม่เข้ามันก็แปลว่าหลุดแล้วเนาะ นะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยกลุ่มฟรีนะ ห้องแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า ตอนนั้นไม่มีเลขจะซื้อค่ะกดเข้าไปเจอไลฟ์สดอยู่แคปทัน9วินาทีสุดท้ายลดมาคุณตักกี้ปุกกี้ งวดก่อนฟัน1เข้า71งวดที่แล้วฟัน3เข้า38เนาะ งวดล่าสุดงวดก่อนฟัน1เข้า71งวดเมื่อกี้ฟัน3เข้า38รัฐบาลไทยใครเป็นสายฟันเดี๋ยวรอเลยงวดนี้มั่นใจเหมือนกันงวดนี้มั่นใจเหมือนกันค่ะตัวฟันไหนใครเป็นสายฟันรัฐบาลไทยบ้างคะใครชอบวิ่งไหนอยากรู้ว่าบางคนรัฐบาลส่วนใหญ่คนจะเล่นวิ่งเนาะ ไม่มีใครเล่นรูดหรอกหรือเปล่านะคะ ใช่ปะรัฐบาลส่วนใหญ่คนจะเล่นวิ่งกันเนาะ มีคนชอบเอาเฟซมาลงใช่คนปลอมเยอะหนูมากเลยพี่เอ้ยหนูไม่รู้จัดการไงคนพวกนี้เลยค่ะนะคะ เคยได้750แต่เบิดแล้วขอใหม่นะ เนาะพี่ๆแต่พุ่งตรงนะเจก็ฟื้นเลยค่ะกับงวดกับ3งวดติดนะคะ มีคนหลายกลุ่มเลยนะคะที่ถูก3ตัวตรง3งวดติดแต่ช่างมันเถอะค่ะ <coughs> มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะไม่เป็นไร นะคะแต่ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้เจมั่นใจค่ะเจมั่นใจว่าเจจะพาทุกคนถูก3ตัวอีกรอบให้ได้แต่เจไม่รู้นะว่างวดไหน นะคะมันต้องมีสักวันนะเนาะสักงวดแหละที่ดวงเราขึ้น นะคะไม่มีใครที่เขาจะ หลุดทุกวันหรอกหลุดทุกงวดหรอก นะคะเขาไม่ได้แปลว่าจะหลุดตลอดชีวิตสักหน่อย นะคะ นะคะเข้ามันก็มีเยอะค่ะหลุดมันก็มีค่ะนะคะทุกคนขาไหนทุกคนลองพูดมาสิ มีอาจารย์กับเจแม่แม่เจเจคนไหนบ้างที่ทุกคนชอบ นะคะพูดมาให้ฟังหน่อยว่าคนนั้นน่ะเขามีหลุดบ้างไหม นะคะหลุดทุกคนค่ะไม่ใช่แค่เจคนเดียวนะคะไม่มีใครเก่งไปกว่าใครค่ะไม่มีใครแม่นไปกว่าใครหรอก นะคะไม่มีใครเอาชนะตัวเลขได้หรอกเชื่อเจ๊ดิ ตัวเลขก็คือตัวเลขค่ะถ้าเราเอาชนะตัวเลขได้คนรวยทั้งประเทศแล้ว
ที่